สวัสดีครับชาวลัคนาและก็ราศีพิจิกทุกๆท่านนะครับ ก็กลับเข้ามาพบกันอีกครั้งนะครับกับเปิดฟ้าส่องดาว EP นี้คลิปนี้ก็ยังอยู่กับคำพยากรณ์ รายเดือนประจำเดือนมิถุนายน ของชาวพิจิกอยู่นะครับ ก็เหมาะสำหรับผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่เรือนของพิจิกนะ หรือว่าหากท่านที่ยังไม่ทราบลัคนาจุดเกิดของตัวเองนะครับ ก็อาจจะสามารถใช้อ้างอิงดูกันเป็นแบบราศีไปก่อนก็ได้นะหรือผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงประมาณวันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับยาวไปจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมของทุกๆปี ซึ่งก็คือคนราศีพิจิกนั่นเอง นะครับก็สามารถที่จะใช้อ้างอิงดูร่วมกันได้เช่นกันนะ เอาละสำหรับชาวพิจิกในเดือนมิถุนายนนั้นนะครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นช่วงรอยต่อของชีวิตนะ แต่ก็เป็นรอยต่อที่ข้ามฟากผ่านพ้นเรื่องยากๆเรื่องลำบากหรือว่าเหตุการณ์กดดัน หรือว่าเหตุการณ์ที่ต้องได้ตัดสินใจอะไรแบบ กดดันกดดันกันมาแล้วตั้งแต่ช่วงพฤษภาที่เพิ่งจะผ่านมานั่นแหละ แต่ถ้ามองแบบจริงๆจังๆนะตั้งแต่ปลายปี65มาแล้ว มีเรื่องต้องให้เครียดนะพิจิกมีเรื่องต้องให้กดดันมาโดยตลอด นะมันเหมือนกับมีเหตุการณ์เข้ามาบีบบังคับให้ต้องได้เลือกให้ต้องได้ทำในสิ่งที่มันตัดสินใจยาก จนมาถึงปัจจุบันเนี่ยพฤษภามิถุนาเนี่ย เหตุการณ์เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายสลับไปสลับมาอยู่ตลอด จนมาถึงจุดเปลี่ยนจริงๆก็ประมาณกลางๆพฤษภาจนมาถึงเนี่ยกลางๆมิถุนาเนี่ย นะครับหลายคนได้เปลี่ยนงานได้ย้ายงานหรือว่าได้เดินทาง ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนมีการเคลียร์ปัญหาเก่าๆที่ค้างคาใจมานาน จริงๆเข้ามิถุนามาเนี่ยถือว่าพ้นเคราะห์พ้นภัยมาแล้วนะ พระอังคารดาววาสนาท่านได้ยกย้ายออกจากเรือนมรณะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ความสูญเสียความเสียหาย ที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงเนี่ยถือว่ามันได้ผ่านพ้นกันมาแล้ว แต่ว่าในขณะเดียวกันนะครับพระอังคารซึ่งเป็นดาววาสนาเนี่ยกลับอ่อนกำลังเดินมาหมดเรี่ยวหมดแรงอยู่ในเรือนสุภะนี่โชคดีนะครับที่มันตกอยู่ในเรือนดีแถมมีพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวคู่ปัตตานีเนี่ย คอยเข้ามาเกื้อกูลเป็นคู่มิตรคู่ส่งเสริม ก็มีคนคอยช่วยเหลืออยู่นั่นแหละครับไม่ได้หัวเดียวกระเทียมรีบไปสัทีเดียวนะยังมีคนสนิทที่คอยผลักดันคอยส่งเสริมและให้กำลังใจนะครับอาจจะเป็นคนใกล้ตัวนั่นแหละหรืออาจจะเป็นคู่ของคุณเองก็ได้ตลอดรวมไปจนถึงอาจจะเป็นคนสนิทชิดเชื้อกันดีอยู่แล้วรู้จักกันดีอยู่แล้วที่สำคัญนะอาจจะเป็นลักษณะ เหมือนผู้หญิงด้วยนะที่ค่อนข้างจะทำงานเก่งด้วยเธอคนนี้นะครับทำงานเก่งหาเงินเก่ง และคอยช่วยเหลือผลักดันให้คุณเดินผ่านในวันที่ยากลำบากมาได้ แต่จุดที่สำคัญของชาวพิจิกเลยก็คือตลอดทั้งปี 66 เนี่ยนะครับ ดาวใหญ่อย่างดาวพฤหัสเนี่ยท่านโคจรเข้ามาครองอยู่ในเรือนอรินะ ดาวพฤหัสก็คือผู้หลักผู้ใหญ่ เมื่อผู้หลักผู้ใหญ่มาอยู่ในเรือนอริเป็นไงล่ะ ผู้ใหญ่เพ่งเล็ง หรือมันจะมีเหตุให้ต้องเกิดความจุกจิกใจกันขัดแย้งใจกันไม่เข้าใจกันระหว่างตัวของพิจิกเองเนี่ยกับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาหัวหน้าเจ้านายอะไรก็ตามแต่ แต่ดาวพฤหัสที่เข้ามาอยู่ในเรือนอริท่านก็เสวยราชาโชคด้วย มันถึงบอกได้ว่าเสียซะทีเดียวก็ไม่เชิงนะครับ มันก็มีกึ่งได้กึ่งเสียนั่นแหละ ไอ้กึ่งเสียก็อย่างที่บอกไปแล้วให้ระมัดระวังประเด็นนะครับในเรื่องของความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ให้ดีนะ ทำอะไรก็ต้องมีสติ อย่าเอาอารมณ์ของตัวเองเป็นใหญ่ ฟังให้เยอะพูดให้น้อย หรือแม้แต่องค์ความรู้ต่างๆก็เช่นกันนะครับ ให้ใฝ่เรียนใฝ่รู้ตามโลกให้ทัน อย่ายึดติดอยู่กับอะไรเดิมๆ โดยเฉพาะคุณน้องคุณหนูที่ยังคงร่ำเรียนเขียนและอ่านอยู่นะครับ ก็อย่าได้ท้อกับการ ภาคเพียรเรียนวิชา ถึงครูท่านจะดุท่านจะด่าท่านจะว่า แต่ก็เพื่อเจ้าตัวเองนั่นแหละไม่ได้เพื่อใครหรอก ส่วนกึ่งดีก็คือนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาอาจจะเข้มงวดไปหน่อยหรือเพ่งเล็งไปบ้าง เขาก็ไม่ได้มีอคติใดๆกับเจ้าชะตาเลย ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเรื่องของงานมันเป็นเรื่องของหน้าที่นะเพราะถึงแม้ว่าเขาจะเข้มงวดนะแต่เขาก็ป้อนงานให้โอกาสคุณอยู่ตลอด ที่สำคัญนะ อย่าไปปีนเกลียว อย่าไปทำตัวมีปัญหาหรือว่าทำตัวไม่น่ารักใส่ผู้หลักผู้ใหญ่เขา เพราะถึงยังไงเขาก็ยังเอื้อประโยชน์ให้กับคุณได้อยู่ในช่วงจังหวะนะตรงนี้นะครับ เอาละถ้าเรามาโฟกัสในเรื่องของงานเพิ่มเติมเข้าไปอีกล่ะจะเป็นอย่างไรกันบ้าง คือชาวพิจิกเนี่ยมีพระอาทิตย์ท่านเป็นดาวการงานนะ ช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยดาวการงานอยู่ในเรือนปัตตนิแล้วก็เล็งลงมายังชะตาจุดเกิดนะครับ ก็ยังคงมีความกดดันจากเรื่องงานอยู่นั่นแหละ อาจจะต้องทำงานแข่งกับเวลานะ ก็อาจจะมีความกดดันหรือว่ามีปัญหาอยู่บ้างในช่วงต้นเดือนนะครับ พระอาทิตย์เนี่ยเล็งลงมายังเรือนของพระอังคาร แล้วก็มุ่งเข้าสู่เรือนมรณะ หลายคนนี่มีความคิดนะอยากจะเปลี่ยนงานย้ายงานไปทำงานในที่ใหม่หรือว่าถอดใจกับงานเดิมที่ตัวเองทำอยู่แล้วนะครับ มันเป็นครึ่งเดือนแห่งการติดต่อและการเจรจา หลายคนเนี่ยเดินเอกสารเพื่อที่จะไปทำงานแดนไกลนะหลายคนก็ ออกไปติดต่อถามไถ่จากเครือข่ายสาย connection เพื่อนฝูงของตัวเองนั่นแหละ เพื่อที่จะขยับขยายในเรื่องของโอกาสงานเข้ามาใหม่ๆนะครับ พอขยับเข้ามาช่วงกลางๆเดือนนะครับ หรือสักประมาณเลยสักวันที่ 10 มิถุนายนไปแล้วเนี่ยนะครับ การงานจะเริ่มมีการปรับทิศปรับทาง เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะยิ่ง พระอาทิตย์เนี่ยดาวการงานเนี่ยเดินเข้ามาอยู่ในเรือนมรณะซึ่งก็อาจจะเป็นเรือนที่เสียก็จริงเพราะเป็นเรือนมรณะแต่ว่าก็เสวยราชาโชคเข้ามาร่วมด้วยเช่นกัน มันก็มีกึ่งดีกึ่งเสียเหมือนกับดาวพฤหัสนั่นแหละครับ นะคือดาวการงานเนี่ยท่านเดินเข้ามาอยู่ในเรือนมรณะก็จริงแต่ท่านก็ได้ราชาโชคด้วยและที่สำคัญท่านก็เล็งไปยังเรือนการเงินแล้วก็โยกทำมุมกับดาวพฤหัสซึ่งก็เป็นดาวคู่มิตรใหญ่แล้วเป็นดาวการเงินด้วยนะ เล็งไปหอกลงมายังลัคนาจุดเกิดของชาวพิจิก การงานเหมือนมันจะมีปัญหานะแต่สุดท้ายมันกลับได้ดีอ่ะ เช่นออกจากงานไปแล้วกลับไปได้งานใหม่ที่ดีกว่าที่เก่ามีอนาคตกว่าที่เก่า หรือ คนที่ทำธุรกิจนะช่องทางการหาเงินเดิมเนี่ยมันมีปัญหา แล้วมันบีบให้ตัวคุณเองเนี่ยต้องเสาะแสวงหาช่องทางใหม่ๆทำเพิ่มเติมเข้ามาแล้วดันไปเจอช่องทางที่มันทำเงินได้ดีกว่ามีโอกาสมากกว่า นะครับหรือไม่ก็ไปรับงานต่อเป็นงานที่คนอื่นเขาทำแล้วมันมีปัญหาทำแล้วไม่เสร็จทำแล้วไม่ได้นะต้องไปแก้ไขงานเขานะแล้วคุณก็ทำได้ด้วย ส่วนรายรับเนี่ยเรียกเอาเลย นะครับมันจะเป็นอย่างนั้นหรือไม่ ก็มีงานเข้ามาเยอะ นะ ทั้ง ในเวลานอกเวลางานนอกงานในหัวหน้าก็ป้อนงานให้เยอะจัดแต่มันก็มาพร้อมกับ รายรับนะมันจะเป็นประมาณนี้คือเหมือนจะมีปัญหาก่อนในช่วงแรกๆแล้วแต่กลับได้ดีในช่วงหลัง นะครับก็เป็นว่าพอเลยกลางเดือนไปแล้วเนี่ยการงานจะเริ่ม กลับมาดีกันอีกครั้งหนึ่งใครสมัครงานเอาไว้นะนัดสัมภาษณ์งานก็จะ มีการตอบรับนะครับแม้แต่การสอบการแข่งขันอะไรก็ตามแต่ก็จะมีความสำเร็จ ผลักดันอะไรเอาไว้จะมีความสำเร็จนะจะเกิดผลงานขึ้นมาผู้หลักผู้ใหญ่ เห็นก็พึงพอใจเข้าตากรรมการ นะครับเริ่มที่จะมีข่าวดีเข้ามาเยอะขึ้นเยอะขึ้นในเรื่องนั้นบ้างเรื่องนี้บ้างการค้าการขายได้ลูกค้าเพิ่มเข้ามามีลูกค้าใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับมี การทำงานแบบเป็นทีมที่ดีขึ้นนะพระเกศเนี่ยอยู่ในเรือนการงานเซนส์จะดีสัมผัสจะแรง นะครับโดยเฉพาะใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของหมอดูหรือว่าทำนายทายทักอะไรก็แล้วแต่โอ้ช่วงนี้ สัมผัสแรงจริงๆ นะครับแม้แต่คนที่ทำงานโดยทั่วไปก็ตามแต่การคาดคะเนล่วงหน้าในเรื่องของการของงานในเรื่องของลูกค้าอะไรก็ตามแต่แม่นยำมาก ฉะนั้นจะเป็นช่วงที่วางแผนได้ดีนะครับช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้ว ยิ่งขยับเข้ามาปลายเดือนโอกาสยิ่งเปิดกว้างนะครับถือว่าปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นดีขึ้นเป็นลำดับลำดับถึงแม้ว่า ในช่วงต้นเดือนอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างนั่นแหละอย่างที่ได้บอกโดยเฉพาะใครที่ทำงานกันเป็นกลุ่มเป็นทีมหรือว่าต้องทำร่วมกับ ผู้คนหลายคนนะครับ ก็ให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ของตัวเองนิดนึงนะ ไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อนร่วมงาน นะครับ หรือกับคนที่บ้านคนในครอบครัวก็ตามแต่ อาจจะมีคนมาสะกิดให้คุณโมโหอยู่นะครับ หรือมาสกัดดาวรุ่งนั่นแหละ อีกอย่างอารมณ์มันก็สวิงง่ายเหลือเกินในช่วงนี้นะ นิดๆหน่อยๆมันก็โมโหแล้ว จุดนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะพิจิกนะ ในช่วงต้นๆเดือน บางท่านก็อาจจะเจอกับ หัวหน้าที่อาจจะจู้จี้ไปหน่อยกับเรื่องของงานนะครับ ในช่วงนี้ หรือถ้าเป็น เจ้าของธุรกิจเองนะครับ ทำงานเองเป็นเจ้านายตัวเองก็อาจจะเคร่งเครียดกับ งานของตัวเองเกินไปหรือเปล่านะครับ อะไรไม่ได้ดังใจนิดๆหน่อยๆไม่ทันใจไม่เป็นไปตามเป้าก็หงุดหงิดนะครับ ก็ขอให้ใจเย็นๆนิดนึง ดังนั้นครึ่งเดือนแรกระมัดระวังเลยก็คือเรื่องของอารมณ์แล้วก็ความใจร้อนของตัวเองเป็นหลักเลยนะครับ ส่วนการเงินนั้นนะครับ ดาวการเงินเดินเข้ามาอยู่ในเรือนอริ แต่ก็ได้ราชาโชคเข้ามาด้วย เหนื่อยแหละกับการหาเงินก็ดูออกอยู่นะครับ กว่าจะได้มาเนาะ แต่ว่ามันก็คุ้มอ่ะ คือขอให้มีงานเข้ามาเถอะ เงินดีตลอด ต้องบอกอย่างนี้กับชาวพิจิกนะ หรือถ้าจะมีการเสียเงินมีรายจ่ายอยู่บ้านเนี่ย มันก็มีเกณฑ์การซื้อของราคาแพงๆอยู่นะ พระราหูดาวพันธุเนี่ยมาร่วมเรือนอยู่กับดาวการเงินอยู่ในเรือนอรินะครับ ก็ซื้อที่ซื้อบ้านซื้อรถนะครับ หรือว่ามีการ ซื้ออะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นของราคาแพง หรือมีการลงทุนอะไรก็ตามที่ค่อนข้างจะได้ใช้เงินอยู่พอสมควรนะครับ ในช่วงต้นๆเดือน ก็ควรที่จะ ระมัดระวังนิดนึงนะครับ พอขยับเข้ามาประมาณกลางๆเดือนไปแล้วนะ ตั้งแต่ดาวการงานเนี่ยย้ายเข้ามา เล็ง เรือนการเงินในช่วงนั้นน่ะ ดวงการเงินของชาวพิจิกถึงจะเปิด นะครับ การเงินจะเริ่มขยับปรับตัวที่ดีขึ้นตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็ยาวไปจนถึงสิ้นเดือนเลย มีงานใหม่ๆเข้ามานะ มีช่องทางการสร้างรายได้ใหม่ๆเข้ามา ช่องทางเสริมช่องทางหลัก มีเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะนะ ทำดีๆได้เป็นเงินก้อนเข้ามาเลยนะครับ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับ ทั้งเงินใหม่เงินเก่าเงินสะสม เอาเป็นว่าโชคทางการเงินจะเปิดตั้งแต่กลางๆเดือนเป็นต้นไป ยิ่งขยับเข้าปลายเดือนยิ่งเปิดออกกว้าง หลายคนอาจจะมีการลงทุนใหม่ๆที่อาจจะต้องใช้เงินก้อนอย่างที่ได้บอกนะเดือนนี้ ตรงนี้ผมอยากจะให้พิจิกเนี่ยวางแผนให้ดีสักนิดหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับการลงทุนถ้าอาจจะต้องใช้เงินก้อน ถ้าเป็นไปได้ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปจะดีกว่าไหม อย่าเอางบทั้งหมดไปลงทุน 100% เต็มนะครับ ให้กันงบบางส่วนเผื่อเอาไว้ฉุกเฉินหรือว่ากับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันด้วยนะ แล้วถ้าเป็นไปได้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเติบค่อยๆโตไปทีละนิดจะดีกว่าจะมั่นคงกว่าผมมองว่าอย่างนั้นนะ ส่วนความรักนั้นนะครับ พระศุกร์ดาวคู่ดาวปัตตานีเนี่ยท่านเดินมาได้ราชาโชคนะครับ ก็อยู่คู่กันกับดาววาสนาก็คือพระอังคารนั่นแหละ ก็เป็นเดือนที่ความรักเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะดีกว่าเดือนที่แล้วนั่นแหละ คนโสดก็มีโอกาสจะเจอคู่ จากการเดินทางจากการเปลี่ยนแปลงหรือว่าโยกย้ายสถานที่เปลี่ยนงานอะไรก็ตามแต่ และดอกรักเนี่ยจะมาเริ่มผลิบานเริ่มมีกลิ่นหอมตลบอบอวนช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปนะ แล้วก็เป็นคนที่ดีเป็นคนที่ ไอคนที่จะเข้ามาพบมาเจอกันเนี่ยนะเป็นคนที่จะเข้ามาเติมเต็มในส่วนที่ คุณขาดหายไปได้นะครับ สามารถที่จะคบหาดูใจกันได้ไปในระยะยาวๆเลย แต่ถ้าจะถามถึงว่าความลงตัวใน ปีนี้มีไหมอาจจะต้องรอสักปีหน้านะเราจะลงตัวมากกว่านี้ นะครับส่วนคนมีคู่นะดูแลใจใส่ใจซึ่งกันและกันให้ดีในยามที่ยังอยู่ด้วยกันนะครับไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะ คือ พิจิกเนี่ยดาวมฤตยูไปอยู่ในเรือนปัตตนินะครับอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ง่ายๆอย่าได้ประมาทเรื่องความสำคัญ นะครับและตอนนี้ ยังอยู่ด้วยกันให้เอาอกเอาใจกันให้ดีอย่าวีนใส่กันอย่าเอาแต่ใจกันครอบครัวมันเป็นเรื่องของคนสองคนต้องช่วยกันก่อช่วยกันสร้างด้วยสองมือของพวกคุณนะครับอย่าไปให้ค่ากับคนภายนอกมากนัก นะครับและอีกอย่างอย่าเห็นแก่ตัวแล้วจะดีเอง คู่ครองเนี่ยเขาดีอยู่นะ แต่ไอจุดที่ผมบอกว่าระมัดระวังเรื่องความสัมพันธ์ก็คือดาวมฤตยูนี่แหละท่านจะอยู่ในเรือนคู่ปัตตานียาวไปอีก7ปีเลย นะครับก็ให้ระมัดระวังนิดหนึ่งเท่านั้นเองนะ และอีกจุดหนึ่งอาจจะต้องใส่ใจเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนิดหนึ่งก็คือเรื่องของสุขภาพนะครับเพราะว่าดาวประจำตัวเนี่ยท่านอ่อนกำลังนะเล็กๆน้อยๆไม่พอที่จะเจ็บป่วยเจ็บไข้ก็อาจจะเจ็บป่วยเจ็บไข้ขึ้นมาได้จุดนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดีนิดหนึ่งนะครับในเดือนมิถุนายนนะก็ฝากเอาไว้ตรงนี้เลยนะครับกับชาวพิจิกทุกๆท่าน ชีวิตได้ผ่านพ้นช่วงสำคัญกันมาแล้วนะอย่ามัวแต่กลับไปดราม่าเรื่องเดิมๆอะไรมากมายให้มันเสียเวลา สู้ต่อลุยต่อจากนี้ยาวไปจนถึงสิ้นปีงานจะเข้ามาเยอะมากมันจะเริ่มขยับปรับเปลี่ยนตั้งแต่กลางเดือนมิถุนายนนี้แหละเป็นต้นไป เอาให้ทันนะ เครือข่ายสาย connection คุณมีเยอะอยู่แล้วงานนอกงานในรับเละครับส่วนการเงินยิ่งทำยิ่งได้ขอให้โชคดีขอให้ร่ำขอให้รวยทุกๆคนสวัสดีครับ